ไปที่นครราชสีมาค่ะกับเรื่องราวของเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่บอกว่าทนกับเพื่อนบ้านมาสี่ปีจนทนต่อไปไม่ไหวและคิดว่าคงจะต้องขายบ้านแล้วนะคะคือปัญหาอะไรใดๆก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นได้จากเพื่อนบ้าน
ครับ
ได้เจอมาครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เฉพาะคลิปที่ทีมข่าวได้มาเนี่ยประมาณ แปดเก้า คลิป
คือคือ
เยอะมาก
เธอเป็นผู้ป่วยนะคะเป็นผู้ป่วยที่ต้องทนกับอะไรก็ไม่รู้มากมายเหล่านี้ในคลิปคุณผู้ชมลองดูแล้วกันค่ะ
<laughs> เออ
เพื่อนบ้านมักจะจอดรถขวางหน้าบ้านเราประมาณวันละสี่ครั้งค่ะ คือตอนเช้าสองรอบไปส่งนักเรียนแล้วก็กลับมาตอนเย็นสองรอบก็คือไปรับนักเรียนแล้วก็กลับมา โดยทุกๆครั้งเนี่ยจะมีการจอดรถขวางที่หน้าบ้านเราพร้อมทั้งเสียงดังอย่างน้อย
โอ้โฮ
สี่
<laughs> คือมันเหมือนเรื่องเรื่องเล็กน้อยเนาะเสียงทำกับข้าวเสียงสับหมูอะปัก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 แต่คุณได้ยินอย่างเงี้ยตลอดเสียงเด็กในบ้าน
ครับ อืม
ร้องเพลงความที่บ้านมันอยู่ติดกันน่ะเนาะ
มี อา ๆนี่
นะ
ๆ ๆ ๆ
เดินไปเก็บตำลึงบ้านคนอื่นเอออยากกินตำลึง
อ๋อ เวลาเดินออกมาเก็บตำลึงนี่ต้องทำเหมือนในหนังด้วยนะ อา คือเดินไปแล้วก็พึมพำ
<laughs>
รำพึงรำพันกับตัวเองว่า ฮะ วันนี้เนี่ยฉันอยากจะกินตำลึงเหลือเกิน
เดินเหมือนเดินร้องเพลงฮัมอะไรอย่างเงี้ยเองออกมาคือ้
อาประมาณอย่างงั้น โอ
นะแล้วก็เมื่อครู่นี้ก็เห็นคลิปที่จอดรถขวางใช่ไหมคะคือขวางอยู่ครึ่งคันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องมาขวางเกินมาครึ่งคันจะไปจอดหน้าบ้านตัวเองให้เต็มคันก็ไม่ได้หรืออย่างไร
<chuckles> เออ
นะคะคือบอกว่ามัน
เออแปลก
เดือดร้อนรำคาญละเมิดความเป็นส่วนตัวเนี่ยเนี่ยอะ
นี่ๆๆให้ลูกเล่นน้ำแต่เช้า
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งครับ เขาบอกเขายังไม่ตื่นนะเพื่อนบ้านอะ แต่บ้านนี้คือโดดน้ำตู้ม ๆ แล้ว
เล่นแล้วนะคะ
อา <chuckles>
ผู้ร้องเรียนคุณดุษฎีเธอบอกว่าทนมาทนมาตอนแรกก็เห็นว่าบ้านติดกันคุยกันดีๆนะคะก็เอาปัญหาเหล่านี้ไปคุยฝั่งบ้านคู่กรณีก็ตอบรับแบบคือเขาก็ไม่ได้แข็งกร้าวใส่
ครับ อืม
เขาก็รับเขาก็ขอโทษแล้วเขาก็บอกว่าจะพยายามปรับปรุงแต่มันก็เหมือนกับรับปากแล้วมันก็ผ่านๆไปอ่ะมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะแล้วตอนหลังอ่ะบ้านคู่กรณีมีคนมาอยู่เพิ่มอ่ะมีคนอยู่ในบ้านทั้งหมดแปดคนแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ครับ โอ้โฮ
ก็เลยยิ่งทำให้เกิดปัญหาเสียงดังรบกวนเกือบทุกวันช่วงเช้าช่วงเย็นนี่ยิ่งดังเข้าไปใหญ่นะคะเพราะว่าเด็กๆเล่นกันเสียงทำกับข้าวหรือแค่คนในบ้านเขาคุยกันก็บ้านนี้ก็คุยกันเสียงดังไหนจะร้องเพลงอีกจอดรถกินพื้นที่หน้าบ้านอีกเธอจะเข้าจะออกรถ
ลงหน้ารถจากหน้าบ้านเราแล้วไปเดินเข้าบ้าน
เออเอารถ เข้าออกบ้านตัวเองก็คือต้องไปเรียกเขาไปอะไรเขาคือแบบ มันจุกจิกรำคาญใจแบบทำไมจะก็เห็นอยู่ว่าจอดแล้วมันคาหน้าบ้านคนอื่นอ่ะ
คือเอาจริงๆมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดแบบเอ่อถึงกับขั้นแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะฮะแต่มันแบบจุกจิกจนบางครั้งมันอยู่ไม่ไหว
อืม มันมันรำคาญจนไม่รู้จะพูดยังไงเธอบอกว่าได้ไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านมาประมาณห้าครั้งแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยก็เลยเอาไปโพสต์ลงออนไลน์นะคะก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเธอบอกว่ามันส่งผลต่อสุขภาพของเธออย่างยิ่งเลยคุณดุษฎีว่าอย่างนี้นะคะเพราะว่าเธอเป็นผู้ป่วยเนื้องอกในโพรงมดลูกต้องกินยาเพื่อควบคุมปริมาณฮอร์โมนทุกวันแล้วไปหาหมอเนี่ยกลายเป็นว่าอาการมันก็ไม่ดีขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าความเครียดสูงเกินไปพักผ่อนไม่พอแล้วอาการฮอร์โมนแปรปรวนของผู้หญิงอ่ะคุณเบนซ์คุณผู้ชมมันส่งผลต่ออารมณ์อย่างยิ่ง
อือหือ ครับ
นะคะมันยิ่งกว่าผู้หญิงในช่วงที่เหมือนผู้หญิงเมนมาตลอดเดือนอย่างเงี้ย
ครับ
เออมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันไม่มีทางออกเธอก็เลยคุยกับคุณแม่ว่าอยากจะขายบ้านหลังนี้ทิ้งแต่อีกใจหนึ่งก็ยังรู้สึกเสียดายเพราะว่านี่ก็เป็นบ้านที่
หนูเจอเพื่อนบ้าน มาอยู่กับหนูเนี่ยได้สี่ปีแล้วซื้อบ้านหกปีเพื่อนบ้านมาอยู่สี่ปี
หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะคะเธอบอกว่านี่ตั้งใจว่าถ้าเกิดสมมติมันหาทางออกไม่ได้จริงๆต้องขายเนี่ย
ก็คือมาอยู่หลังหนูสองปีอะค่ะ ทีเนี้ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็จะเสียง
จะขายแบบขายถูกๆเลยเพื่อให้แบบ
อืม
ดังมาตลอดคือหมอ
ขายออกได้เร็วๆอะค่ะ
ขายทิ้งนะฮะ
แจ้งเลยว่ามันมีการที่ฮอร์โมนเราผิดปกติเพราะเกิดจากความเครียดอะค่ะหนูเจอเพื่อนบ้านเนี่ยมาอยู่กับหนูเนี่ยได้สี่ปีแล้วหนูซื้อบ้านหกปีเพื่อนบ้านมาอยู่สี่ปีก็คือมาอยู่หลังหนูสองปีอะค่ะทีเนี้ยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็จะเสียงดังมาตลอดคือหมอแจ้งเลยว่ามันมีการที่ฮอร์โมนเราผิดปกติเพราะเกิดจากความเครียดอะค่ะแล้วก็ส่งผลกับประสิทธิภาพในการทำงานของเรา
อืม
มันหมดกำลังใจในการทำงานไปหมดเลย มันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลย ถ้าเขาจะอยู่กันเยอะจริงๆอ่ะเขาก็แค่อยู่กันแบบสงบสงบอะค่ะ ปัญหาทางออกเดียวเลยนะคะ การของการอยู่ด้วยกันไม่ได้คือเราต้องไป แต่คำถามต่อมาคือ ถ้ามีใครติดต่ออยากจะซื้อตอนนี้นะคะ หนูฝากเลยนะ หนูหนูจะขอบคุณมากๆเลย แต่หนูก็แจ้งปัญหาไว้ก่อนนะว่ามันเป็นแบบนี้อะค่ะ หนูเจอเพื่อนบ้าน
เจ้าของบ้านที่จริงใจไงนี่คือประกาศขายบ้านแล้วอะบอกขายล้านห้านี่ราคาต่ำกว่าราคาตลาดแล้วด้วยนะคะแต่บอกเลยว่าคนที่จะมาซื้อต่อต้องเจอปัญหาที่เธอเจอแน่นอนคือเพื่อนบ้านเขาก็เขาก็ไม่ได้ก้าวร้าวอะไร
ครับ
เขาแค่มีคนอยู่ในบ้านเยอะแปดคนมีเด็กด้วยมันก็เลยเสียงดังอย่างเงี้ย
อื ม อืม
จะทำยังไง
น่าน่าเห็นใจนะครับปัญหาเพื่อนบ้านเนี่ยบอกแล้วนะฮะมีมีมาให้ได้เล่ากันตลอดแล้วน่าเห็นใจมากเนื่องจากว่าบ้านมันไม่ใช่หมื่นสองหมื่นพันสองพันนะครับ
อืม ค่ะ
ซื้อทีเป็นหนี้ตลอดชีวิตก็มีบางคน
บ้านก็เป็นลักษณะเป็นทาวน์เฮาส์นะคะเออ
ครับกำแพงก็ร่วมกันนะครับคุณผู้ชมครับ